สวัสดีค่ะ แอมนภาบงกชภูพาดาสวัสดิ์ค่ะ แอมขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ตัวแอมนะคะ ต้องบอกว่าเกิดในครอบครัวที่ฐานะเรียกว่าค่อนข้างไปทางยากจนเลยนะคะ ตัวแอมมีพี่น้องสามคนนะคะ แอมเป็นลูกคนที่สองนะคะ คุณแม่แอมนะคะทำงานประจำก็ทำงานเป็นรปภเท่านั้นเองนะคะ แอมนะคะเรียนจบแค่ปวชค่ะ เพราะว่าด้วยความที่คุณแม่ทำงานคนเดียวแล้วต้องส่งลูกสามคนเรียนนะคะ เราก็เลยจบได้แค่ปวช ตอนที่จบมานะคะ แอมก็คิดว่าทำยังไงดีที่อย่างน้อยเราจะช่วยคุณแม่นะคะ หาเงินเข้าบ้านได้นะคะ ก็เลยเลือกเดินไปสมัครงานนะคะ ตอนนั้นนะคะก็ไปสมัครงานนะคะ แล้วเราก็โหรู้ความจริงเลยว่าเราเรียนจบน้อยอะค่ะทำให้เราถูกสตาร์ทเงินเดือนเพียงแค่ แปดพัน บาท เพื่อนๆไม่ต้องถามเลยนะคะว่า แปดพัน บาทพอใช้หรือเปล่านะคะ ให้แม่ได้หรือเปล่านะคะ เลี้ยงตัวเรายังเรียนไม่รอดเลยนะคะ แอมก็เลยมีโอกาสทำงานประจำได้แค่สองปีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ตัดสินใจลาออก ตอนนั้นมีความฝันคืออยากหารายได้เดือนละประมาณ ห้าหมื่น บาทค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่เราคิดว่าถ้าเราค้าขายเองเป็นนายตัวเอง เราน่าจะหาเงินได้เยอะกว่านั้นนะคะ คิดอะไรไม่ออกค่ะ เดินไปสำเพ็งนะคะ เราก็ไปจับ gift shop มาขาย ขายตามหน้าห้างนะคะ ตอนนั้นอยู่นครปฐมนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ขายของหน้าห้าง หน้าตลาดนัด ขายของอยู่แบบนี้ค่ะ ก็มีรายได้ที่ดีกว่างานประจำนะคะ แต่ก็เหนื่อยมากๆค่ะ และแอมก็มีลูกหนึ่งคนนะคะ ตอนนั้นก็ทั้งเลี้ยงลูกด้วย ขายของด้วย ทำคนเดียวเลย ไม่ไหวแล้ว ก็เลยผันตัวเองไปเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านนะคะ จุดที่มันทำให้แอมนะคะ เปลี่ยนแปลงเริ่มรู้สึกว่าเราต้องหาอะไรทำสักอย่างแล้วอะค่ะ คุณแม่ค่ะไม่สบาย แล้วก็โทรมาบอกว่าโอนเงินให้แม่หน่อย สองพัน นะคะ แม่อยากไปหาหมอ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันเป็นความเจ็บปวดมากๆ ที่เรามานั่งคิดว่าทำไมแม่หนึ่งคนเลี้ยงลูกสามคนได้ แต่ลูกสามคนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ แอมไม่มีแม้กระทั่งเงินโอนให้แม่นะคะ แอมเลยมาถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เราปล่อยชีวิตของเราอยู่แบบนี้ แม่จะต้องทำงานถึงอายุเท่าไหร่ และลูกเราจะเป็นยังไงนะคะ และต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสคนที่ทำให้แอมเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะ ขอบคุณพี่ปิ่งพี่เชนะคะ และโค้ชสอนโค้ชผู้สอนงานทุกระดับชั้นนะคะ พี่ไปพี่แตนพี่หนึ่งพี่กระรอกพี่เอ้ยพี่ตา และสุดยอดแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนคุณตินและคุณจิราวรรณวิชัยดิษฐ์ค่ะ แอมเข้าสู่ธุรกิจนี้ต้องบอกเลยว่า <laughs> ไม่ไม่มีรถนะคะ ไม่มีเงินทุน ไม่มี connection ไม่รู้จักใครเลยนะคะ แต่ด้วยสินค้าของบริษัทที่สุดยอดมากๆ เป็นนวัตกรรมนะคะ มันทำให้เรามีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปอย่างมาก มันทำให้แอมมั่นใจในสินค้า มั่นใจในบริษัทนะคะ และแอมนะคะ กล้าที่จะคุยธุรกิจกับทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะมีธุรกิจที่ดีอยู่แล้ว หรือคนนั้นจะมีต้นทุนที่เหมือนแอมนะคะ แอมรู้สึกเลยว่า เขาก็ยังคงต้องการนะคะ ชีวิตนะคะที่สามารถออกแบบชีวิตได้และนูสกินสามารถให้ได้นะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าธุรกิจนี้เพียงไม่กี่ปีนะคะ แอมมีชีวิตที่เปลี่ยนไป แอมได้ทริปท่องเที่ยวของบริษัทนะคะ หลายประเทศมากๆนะคะ และที่สำคัญในขณะที่เราเที่ยวเราก็ยังสามารถทำงานไปด้วยมีมือถือเพียงเครื่องเดียว แอมเป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยนะคะ แต่แอมสามารถมีรายได้จากต่างประเทศ ขอบคุณแพลตฟอร์มของบริษัทมากๆค่ะ วันนี้นะคะ มากกว่าการที่ได้เงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ เรามีเวลาให้กับคนที่เรารัก เราทำงานไปด้วย ดูแลคนที่เรารักไปด้วย นี่คือสิ่งที่แอมต้องการที่สุด วันที่คุณแม่แฟนแอมนะคะ เกิดอุบัติเหตุ สามเดือนเต็มๆที่เราต้องดูแลเขาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่มันไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ เรามีเวลาดูแลท่าน แต่เรายังคงมีรายได้ เพราะในขณะที่เราดูแลท่าน เราก็ยังคงสามารถทำงานไปด้วยผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ วันนี้คุณแม่แอมไม่ต้องทำงานแล้วค่ะ แอมดูแลท่านได้อย่างดีนะคะ แอมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า คนที่โชคร้ายที่สุด คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองโชคดี วันนี้คุณอยู่ในดินแดนที่ดีที่สุด คุณอยู่ในเครื่องมือที่ดีที่สุด นูสกินนะคะ เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วเราลุยไปด้วยกัน คุณสามารถสำเร็จได้ในธุรกิจนี้ ขอบคุณค่ะ